มาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครูสมณะพระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชารามทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรับส่งการบ้านของสถาบันวิชารามนะคะ อันนี้ดิฉันดร.นิตยาพรสุรสายค่ะ ชื่อเล่นว่านิดหน่อยค่ะ ชื่อทางธรรมว่าน้อมพรฟ้า จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะคะ ได้บำเพ็ญ กับหมู่กลุ่มแพทย์วิถีธรรมมา 18 ปีค่ะ และเป็นรองประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ รองวิชาธิการบดีสถาบันวิชารามและเป็นนักศึกษาของสถาบันวิชารามด้วยค่ะ เรียนร่วมกับหมู่กลุ่มของเราในระดับอริยปัญญาโทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาร่วมรับการบ้านกับพี่น้องของเราอีกหลายท่านนะคะ ที่จะทยอยตามกันมานะคะ ท่านแรกนะคะ น้องออนนี้อยู่ที่เครือข่ายต่างประเทศนะคะ เชิญออนวิภาก้าในธรรมค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพยิ่งค่ะ คารวะครูรู้ทุกท่านนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ค่ะออนวิภากริฟิตค่ะชื่อเล่นชื่อออนนะคะชื่อทางธรรมกล้าในธรรมกล้าจนค่ะอายุ53ปีนะคะเป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญ6ภาคต่างประเทศนะคะออนอยู่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ออนก็เป็นนักศึกษาของสถาบันวิชารามนะคะหลักสูตรอริยปัญญาตรีหลักสูตร7ปีค่ะปีนี้เป็นปีที่4ค่ะ รู้สึกยินดีที่จะได้มารับฟังการบ้านกับพี่น้องในวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะก็ ขออนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านนะคะที่มาแบ่งปันการบ้านสภาวธรรมในวันนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ แล้วท่านแรกที่จะมาส่งการบ้านในวันนี้นะคะ เป็นคุณกบค่ะ แล้วต่อด้วยพรพันธ์นะคะ แล้วก็สุภักษานะคะ ถ้าคุณกบสะดวกเปิดไมค์ได้นะคะ เปิดกล้องเปิดไมค์ได้ค่ะ ถ้ายังไม่สะดวกเราก็มาที่พรพันธ์นะคะ เชิญพรพันธ์ค่ะ
น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อพรพรรณ เอสเลอร์ค่ะ อายุ 50 ปีค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสวนป่านาบุญ 6 ต่างประเทศ ขณะนี้อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ เป็นนักศึกษาสถาบันวิชชารามหลักสูตร 7 ปีนะคะ อริยปัญญาตรีชั้นปีที่ 4 ค่ะ วันนี้จะมาขอโอกาสส่งการบ้านเรื่องทุกข์หายฉับพลันค่ะ เนื้อเรื่องนะคะ ก็คือเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ตรงกับวันแม่แห่งชาติของประเทศไทยนะคะ พรเองนะคะ ก็อยู่ต่างประเทศก็อยากจะโทรไปกราบคุณแม่ผ่านทางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ไปพูดคุยกับคุณแม่นะคะ เนื่องในวันแม่ เช่นเดียวกันกับลูกๆของลูกๆทั่วๆไปนะคะ ขณะที่โทรไปนะคะ คุณแม่ก็รับสายพอดี คุณแม่รับสายนะคะ ในช่วงที่เรากำลังจะอ้าปากคุยกับคุณแม่นะคะ ก็มีเสียงพี่สาวนะคะ พี่สาวที่นั่งอยู่ข้างๆคุณแม่นะคะ พูดขึ้นมานะคะ พูดเรื่องทำกับข้าวว่ากำลังทำกับข้าวอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ แล้วพี่สาวก็เดินไปเดินมานะคะ ตอนแรกพรก็ยังจับทุกข์ไม่ได้นะคะ ก็ยังฟังพี่พูดไปได้อยู่นะคะ พอพี่สาวพูดไปเรื่อยๆนะคะ มันก็เริ่มเห็นอาการแบบ มันอึดอัดมันแน่นในอกนะคะ มันแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นเหมือนเรารู้สึกว่าเรารำคาญพี่สาวเราอะค่ะ เราบอกว่าเราไม่อยากฟังพี่สาวเราพูด เราอยากจะฟังเสียงแม่นะคะ วันนี้โทรมาอยากจะได้ยินเสียงแม่ไม่อยากยินเสียงพี่สาวเลยมาพูดทำไมตอนนี้นะคะ กิเลสมันเริ่มขึ้นเหมือนกับว่าตอนนั้นพรเห็นนะคะ อาการใจมันเริ่มผุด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 ขึ้น เหมือนกับเวลาเราต้มน้ำอะค่ะน้ำร้อน มันจะเริ่มร้อนขึ้น เริ่มร้อนขึ้น <laughs> ความร้อนมันจะเริ่มสูงขึ้นนะคะ ตอนนั้นมันเริ่มเห็นกิเลสค่ะ มันก็เลยเริ่มจับ มันก็เลยหยุดนะคะ มันก็เลยกลับมามองตัวเองนะคะ ว่าพูดกับกิเลสว่ากิเลสนี่เธอกำลังทุกข์นะ เธอกำลังจะพาฉันลงนรกอีกแล้ว เธอทำอะไรอยู่นะคะ มันก็เริ่มมองกิเลส กิเลสก็กับพรก็มองหน้ากันนะคะ พรก็เลยหยุดค่ะ หยุดคิดนะคะ หยุดที่จะเพ่งโทษพี่สาว หยุดว่า เอ้ย พี่สาวจะพูดอะไรยังไงก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวสักวันสักเวลาท่านก็หยุดเองแหละ ท่านก็คงรู้แหละวันนี้วันแม่เราอยากจะคุยกับแม่นะคะ มันก็คุยกับกิเลสก็เลยบอกว่า ไอ้กิเลสที่เธอคิดอยู่ตอนเนี้ยเลิกคิดไปเลยนะ ฉันไม่คิดแล้วฉันจะหักดิบเธอ ฉันจะเอาเธอออกไปจากตัวฉันนะคะ ตอนนั้นนะคะ ใจที่มันเริ่มเดือดเดือดขึ้นนะ มันเริ่มผ่อนลงแต่มันไม่หายไปนะคะ ความอึดอัดในใจมันเริ่มลดลง จากที่แบบว่ามันเริ่มรำคาญพี่สาวนะมันก็เริ่มที่จะฟังพี่สาวได้ พี่สาวท่านก็พูดต่อไปอีกอยู่นะคะพรก็เริ่มนั่งฟังนิ่งขึ้นนะคะแต่ใจข้างล่างนะมันก็ยังปุ๊บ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 อยู่แต่ว่าความร้อนมันลดลง ทีนี้พอเริ่มทำใจได้เสร็จพรก็นิ่งฟังพี่สาวพูด ไปสักพักหนึ่งนะคะพี่สาวก็หยุดพูดค่ะ อาการเดินของพี่สาวที่แบบเดินไปเรารู้สึกว่าพี่สาวเดินไปแล้วก็แม่นิ่งแม่ไม่พูดนะคะคุณแม่ก็ปล่อยให้พี่สาวพูดไป พี่สาวก็หยุดพูดไปเลยค่ะทีนี้แม่ก็เลยบอกว่า วันนี้วันแม่นะลูกแม่ก็เริ่มให้พรค่ะ ใจนะคะใจมันก็เริ่มบานขึ้นนะคะมันเห็นเลยว่าไอ้การที่ถ้าเราวางใจไม่ได้ตอนนั้นนะคะ พี่สาวเราอาจจะไม่หยุดพูดก็ได้นะแล้ว ไม่แน่พรอาจจะสวนพี่สาวไปเป็นชาวสวนไปเลยก็ได้แทนที่ว่าวันนั้นมันจะได้บุญนะคะมันอาจไปทำบาปให้กับตัวเองก็ได้นะคะ ค่ะ เนื้อเรื่องก็จบลงนะคะ เรื่องของพรก็คือทุกข์นะคะก็คืออึดอัดใจ คับข้องใจ อยากได้ดั่งใจกับพี่สาวนะคะ ก็คือสมุทัย ถ้าพี่สาวหยุดพูดไม่พูดมากพรจะยินดีพอใจนะคะถ้าพี่สาวพูดไม่หยุดไม่ให้โอกาสให้เราได้พูดกับแม่เราจะทุกข์ใจไม่ชอบใจนะคะ นิโรธนะคะ พี่สาวจะพูดมากหรือไม่พูดมากหรือจะให้เรามีโอกาสพูดกับแม่หรือไม่ให้เรามีโอกาสพูดกับแม่เราก็จะสุขใจให้ได้นะคะเราจะสุขใจได้ค่ะ มรรคนะคะ หลังจากที่พรวางใจนะคะว่าให้พี่สาวพูดไปเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พูดกับแม่วันนี้เราก็ไม่ต้องพูดก็ได้ก็ถือว่ามันไม่ใช่ อีฟ้าไม่ให้เปิดให้เราได้พูดเราก็จะเป็นคนฟังก็ได้นะคะเมื่อใจมันวางอย่างนี้นะคะอาการที่เราเป็นทุกข์อยู่มันก็หายไป พอหายไปเสร็จคือพรยอมนะคะยอมพี่สาวยอมวิบากกรรมที่เราจะได้รับวันนั้นนะคะว่าเราจะได้ยังไงก็ได้นะคะผลสุดท้ายแล้วนะคะพอเราวางใจนะคะทุกข์ที่มันมีอยู่มันก็ค่อยๆลดลงนะคะสุดท้ายเราก็ได้รับพรที่ประเสริฐนะคะ สำหรับ ที่แม่ให้เราได้ทุกวันนะคะแต่ว่าวันที่12ที่ผ่านมารู้สึกว่า เรามีพลังมากนะคะเราได้พรจากแม่ผ่านโทรศัพท์ค่ะพรก็ขอโอกาสส่งการบ้านนะคะแล้วก็ขอปัญญาจากครูทุกท่านช่วยให้ปัญญาคำชี้แนะด้วยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ อนุโมทนากับพรค่ะถือว่าเราได้พรเพิ่มด้วยนะ คือเราได้เพิ่มปัญญาขึ้นจากการที่มีสถานการณ์นี้มานี่แหละเพราะเราได้เห็นตัวเราว่าเรามีปัญญาพาตัวเองพ้นทุกข์ได้นะเพราะว่าเราจับทุกข์ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนก่อนที่จะเข้ามาเรียนรู้เนี้ยเราก็จะไม่รู้เลยว่านี่เรากำลังทุกข์อยู่ และ คนที่เราจะโทษก็คือพี่สาวทำไมเขาพูดไม่หยุดทำไมทำไมทำไมก็จะเป็นทำไมกับเป็นคำถามกับคนอื่นนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยพอเราเก็บประโยชน์ได้แล้วเราก็เห็นประโยชน์ของสถานการณ์นี้ว่าทำให้เราได้เห็นกิเลสตัวนี้นะ แล้วเราก็ได้เห็นเพิ่มขึ้นมาอีกว่าถ้าเราไม่มีกิเลสนะ ที่อยากได้ดั่งใจหมายเนี่ยมันจะได้ตอนที่เราจิตบริสุทธิ์ไม่มีนิวรณ์ห้าไม่มีกิเลสปนนี่แหละนะคะสภาพจิตแบบนี้แหละที่ทำให้ได้มีสิ่งดีๆตามมาก็คือคำว่าที่บอกว่าเราใช้อาจารย์ใช้คำว่าโชคดีขึ้นใช่ไหมแต่จริงๆก็คือสถานการณ์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปในทางที่เราได้ดั่งใจหมายเรานั่นแหละ แต่ตอนอยากได้อยากได้นั้นมันไม่ได้นะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์ของการที่พวกเราได้เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันแบบนี้แล้วก็ ภาคเพียรปฏิบัติแล้วก็จะมีความไวไปตามความชำนาญของแต่ละท่านด้วย มีความเป็น พหูสูตรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะคะทำให้เราได้ มีความแววไวรู้ยังไม่ได้ออกมาทางวาจาหรอกแต่ถ้าเราไม่รู้เท่าทันหรือว่ามันกิเลสตรงนั้นมันใหญ่อยู่เนี่ย พรจะพูดออกไปเลยนะ มันจะไม่ได้อยู่ในใจอย่างเดียวมันจะออกไปเป็นคำพูดด้วยใช่ไหมคะนี่ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ออกไปเป็นคำพูดใช่ไหมคะ เพียงแค่อยู่ในใจเรานะคะ นี่พี่น้องได้ร่วมเรียนรู้ด้วยว่านี่เราจะเรียกเขาว่ามันเป็นรูปประภพ มันยังเป็นรูปอยู่ มันเป็นรูปอยู่นะเราเห็นชัดด้วย เห็นชัดด้วยแต่ว่ามันไม่มีกามออกไปไม่ใช่กามภพคำว่ากามภพเนี่ยมันจะออกไปทางวาจาและก็การกระทำด้วย แบบประเภทที่ใครไม่ชอบใจอะไรเนี่ยก็คือ มีความชิงชังเนี่ย มีพยาบาทนะคะมีความไม่ได้ดั่งใจเนี่ยถ้าทั้งพูดทั้งโยนของด้วยเนี่ยนะคะ นี่เป็นกามภพตัวใหญ่เลยนะคะแบบว่าทั้งวาจาแล้วก็การกระทำนี่ออกไปทั้งกายทั้งวาจาออกไปด้วยเลยแต่นี่สภาพที่พรรู้สึกได้ ผ่านได้แต่มันชัดเจนอยู่นี่เรียกว่ารูปประภพนะคะ แต่ถ้ามันแบบรู้สึกเหมือนมีเหมือนไม่มีที่มันจับไม่ชัดเนี่ยเราจึงจะเรียกว่าอรูปประภพ แต่ว่ามันก็ยังคำว่าเหมือนมีเหมือนไม่มีแปลว่ามันมีอยู่แหละมันถึงรู้สึกใช่ไหมถ้าเทียบกับศูนย์มันไม่ใช่ศูนย์อ่ะ มันมีอยู่แต่เรา รู้ว่ามันจับไม่ชัดภาพมันไม่ชัดก็เลยเรียกอรูปประภพนะคะ เราก็ได้ เราเติมทบทวนเรียนรู้เรื่องของกามภพรูปภพอรูปภพด้วยนะคะเพราะว่าที่พี่น้องเราเป็นตัวอย่างมาก็ชัดเจนดีนะคะมันอยู่เป็นรูปอยู่แล้วก็พรก็เห็นก็จัดการไปได้เลยโดยที่พอเราควบคุมอยู่ในรูปได้เนี่ยนะคะรูปประภพคืออยู่ในใจเราได้เนี่ย มันก็ไม่มีวาจาออกไปให้กระทบกับพี่สาวใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าขนาดของกิเลสของพรตัวใหญ่เป็นกามภพนะ พรจะพูดออกไป เพราะว่าทำอาจจะทำไม่ได้มากกว่านั้นเพราะเป็นโทรศัพท์ใช่ไหมคะแต่มันจะมีวาจาออกไปไงซึ่งวาจาออกไปน่ะ คำพูดเราเนี่ย ตอนก่อนพูดเราเป็นนายใช่ไหม แต่ตอนพูดไปแล้วเนี่ยค่ะคำพูดเรามันจะไปเชื่อเฉือนหรือไป ทำให้พี่สาวเกิดความรู้สึก ทุกข์ใจ หรือว่าไปเกิดวิวาทะยังไงก็ไม่รู้แหละ มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นี่ก็คือถ้าเราอยู่ในใจอยู่เป็นรูปภพเนี่ยอันตรายมันก็ไม่ได้มากเท่ากับการที่ขนาดใหญ่กว่านั้นนะคะ นี่ก็เพิ่มเติมนะคะเพิ่มเติมเรียนรู้ร่วมกัน พี่น้องบางท่านก็จะชัดแล้วแหละแต่บางท่านอาจจะแยกไม่ออกนะก็ได้เอากรณีศึกษาของพรมาร่วมเรียนรู้กันไปด้วยนะคะ ค่ะอนุโมทนาค่ะอาเชิญออนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ใกล้จะไปทำงานด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะวันนี้ไม่ทำงานค่ะครูวันนี้อยู่บ้านทั้งวันค่ะ
เอาค่ะดีค่ะอาเชิญออน
ค่ะออนก็ขอโอกาสนะคะอนุโมทนากับพรค่ะ ออนก็เห็นว่าการที่เรามาเรียนรู้เรื่องของทุกอริยสัจสี่นี่มันดีเนาะเพราะเราจับอาการได้เพราะว่าเราอ่านเวทนา ของเราอยู่ตลอดเวลานะคะเวลามีผัสสะมากระทบแล้วพรก็แววไวพออ่านเห็นอาการของใจที่มันเริ่มไม่ยินดีไม่พอใจแล้วนะที่ยังฟังต่อเนี่ยนะคะก็แววไวที่จะจับอาการของตัวเองแล้วก็มาจัดการกับทุกอริยสัจของตัวเองนะคะมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ แทนที่จะเป็นทุกข์ที่มันออกไปวิวาทะกับคนอื่นมันก็อยู่แต่วิวาทะแต่กับเราอยู่ข้างในนะคะเราก็จัดการกับเขาได้ทันนะอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะอนุโมทนากับพรพันธ์นะคะที่มาแบ่งปันการบ้านในวันนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณครูทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ